ระวังมันจับนะระวังมันจับนะ
เอาเราเอาไม่ดีเอาไม่ดีรอยเฮียอะไรสัตว์เอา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 นี่เอานี่เอาเอาหมัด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 จับจับดิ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 นอนมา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 จะพูดจะพูดโอซีจะพูดสิจะพูดสิจะพูดสิเดินมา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  บุยบุยไปบุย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 ไปบุยไปบุยไปเดินมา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 ระวังเต็มเด็บเต็มเด็บเดินเดินมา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 คิดบิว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 เต็มเด็บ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 เฮลูกนอนนอนชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งนอนชาโลลงมาชาโลชาโลชาโลลงมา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 บุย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 ไปบุยไปทะลุซามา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 ถึงถึงถึงซามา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 ซาเร็วซาเร็วปัดป่ามาเซาพาพาเซาพาไปเซาพาไปเซาพาไปเซาขอจูทางเซาขอจูทางเซาขอจูทางเซาขอจูเซาขอจูเซาจูเซาหน่อยจูเซาหน่อยจูเซาหน่อยจูเซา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 กลางจูเซาแล้วกลางจูเซาแล้วกลางจูเซากลางจูเซากลางจูเซาเฮลูกนอนลูกนอนลูกนอนนะนอนนะนอนอีนอนเวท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 นะนอนเวทนอนเวทลูกนอนเวทลูกนอนเวทนอนเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งนอนเวทต้องหูลงมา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 บุยไปบุยไปบุยมาบุยมาไปหามาเท้าไปหามาเท้าไปหามาเท้าโลข้างหลังข้างล่างล่างโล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 เด็บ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 เฟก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 ข้างล่างโลข้างล่างสวยมาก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 เต็มเด็บมาเต็มเด็บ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 ใครมีสแนใครมีใบใจไปดิสัตว์เดิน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 มาเดินมาเดินมากระดกยาเลยมันมีมันมีเกตเตรียมเด็บไอ้สัตว์เดินเด็บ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 เฮ้เคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มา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 อีทมาอีทมาอีซอยมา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 ซอยซอยมาซอยมาซอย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 มาถูเสาถูเสาเสามาเสามาเสาตรงเสาตรงเสาตรงกลางจูเสากลางจูเสากลางจูเสาเร็วๆเสามาดิซาเสาเสาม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 าเสาเสาเสาเร็วเสาเร็วเร็วเคลุกลุกลุกมาเวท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 ใครตายกูปล่อยแต่มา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 เเคเสามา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 ลุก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 นอนลุกนอนนะนอนนะนอนนอนเฟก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 นอนเฟกนอนเฟกนอนเฟกนอนเดินมาเดินมาเสามาเสามาเสามาเดินเสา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 อีมาเสาอีมาเสาอีเสาอีมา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 เสาอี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 เคขึ้นนอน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 เด็บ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 นอนมานอนมานอนตรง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 ไม่ไม่บุยไม่บุยนอนตรงนอนตรงนอนตรงเลิกบุยเลิกบุยเลิกบุยกันแยกก่อนแยกก่อนเราต้องแยกเราต้องแยกนอนมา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 แยกก่อนแยกก่อนแยกแยกแยกนอนมานอนมานอนมาต้องต้องทิ้งต้องทิ้งต้องทิ้งหิวนอนหน่อยหิวนอนนอนมานอนมานอนมา นอนมานายนายอีนายนายมา นายมาอีมาอีมาซอยอีซอยอีซอยอีมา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 เดินมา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 เฟกอะเฟกอะเฟกอะเฟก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 เคลุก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 เวทนะเวทเวทได้ห้าสี่สามสองหนึ่งเวทลงมาเวทลงมาเวทลงมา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 เคเคเคสวยมาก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 ขึ้นมาอีขึ้นมาอีมาขึ้นมาอย่าเพิ่งบุยอย่าเพิ่งบุยอย่าเพิ่งบุยทีเวทีเวขึ้นนอนมากลางจูทางนั้นกลางจูทางนั้นขึ้นกลางจูทางนั้นขึ้นแล้วขึ้นนอเวทขึ้นนอเวทขึ้นนอเวทมาอย่าเพิ่งบุยอย่าเพิ่งบุยอย่าเพิ่งบุยใจเย็นใจเย็นนอเวทมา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 ลุยเกตลุยเกตเสาลุยเกตเสาเสานะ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 เสามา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 ลูกเสานะเสาเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาชาโลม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 าเดินเดินเดินเสามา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 เสามาเสาเสาเลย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 เสามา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 ใครมีผักเด้งกลับมาดิเด้งกลับมาดิสวยจีเอสวยจีเอสวยเดินมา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  คิดดูพาพาลูกใจพาลูกใจเห็นเป้าเห็นเป้าพาลูกใจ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 ใครบีเกตลงเลยกูไม่รวบเดินเดินเดินมาเลยลูกใจลูกใจลูกใจเดินเดินมาเดินคิวบิวคิวบิวลูกใจคิวบิวคิวบิวเอาตายเอาตายตัดตัดตัดเออแค่นั้นแหละสัตว์ที่เหลืออย่าเพิ่งเก็บ
พาซอยอยู่
เดี๋ยวได้พาพาพาอีพาอีลูกใจลูกใจเดินมาเดินมาเดินมามาอีนะอีตัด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 พามันตัดพามันตัดพามันล้างหน่อยดิเฮียเดินมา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 คิวบิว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 เออปิดทีตัวสวย คิวบิวคิวบิวเดินไปมาเดินมาเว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 มาเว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 มาเร็ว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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งรู้ดิเวมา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  เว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 โอเคโอเคจับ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 ตัวนั้นจับนั้นโอเคไอเกตไอเกตไอเกตเดินเดินลูกหัวใจมาปิดต้องปิดปิดตัวนี้ปิดตัวนี้โอเคลูกเสานะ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 เสาเสาเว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 นะเฟกเฟกนะเฟกนะเฟกนะเฟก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 โอเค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 รอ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 นะรอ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 เคเกตเกตเกตต้องผมเลยห้าสี่สามต้องผมมาต้องผมลงมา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 
กลางตัวมันกลาง
มันจะโซนเดียว
บุยบุยบุยเด็บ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 บุยดิบุยดิบุยดิบุยบุยบุยปิดพับปิดพับปิดพับลูกหัวใจเอาลูกหัวใจก่อนเอาลูกหัวใจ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 ลูกหัวใจเร็วลูกหัวใจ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 เด็บขอจูหน่อยขอจูเคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มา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 คิวบิวคิวบิวคิวบิวเขาจูนะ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 อย่าเพิ่งใครอย่าเพิ่งหนีอย่าหนีอย่าหนีบุยไปดิบุยไปบุยไปใครมีเฮลเล่นบุยไปบุยไปบุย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 เรื่อยๆบุยเรื่อยๆบุยเรื่อยๆปิดลูกหัวใจรีบปิดปิดลูกหัวใจกันปิดลูกหัวใจ
อยู่เสาเยอะ
คิวบิวคิวบิวเด้เด้เด้เฟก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  คิวบิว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 นะคิวบิวนะคิวบิวไปคิวบิวไปคิวบิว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 เตรียมเคาน์เตอร์เตรียมเคาน์เตอร์อย่าอย่ากระตุกอย่ากระตุกกลางจูน็อตเยสกลางจูน็อตไปกลางจูน็อตไปกลางจูน็อตไปเตรียมเคาน์เตอร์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 เด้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 เฟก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 เขาเคเคลุกนะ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 ลุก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 ไว้ลุกไว้คิวบิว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 คิวเด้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 เคาน์เตอร์ในห้าสี่สามตอนนี้เคาน์เตอร์มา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 คิวบิวคิวบิวเก็บมาเก็บมาดิเก็บมาดิจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายจะตายเออสวยไอ้เหี้ยมาดิสัตว์คิวบิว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 ดิคิวบิวคิวบิวคิวบิวไถ่มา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 ลูกใจแล้วจะตายแล้วนะเห็นเป้าถ่ายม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 าเต็มเด็บเต็มเด็บเต็มเด็บมาลุกมาลุกมาลุกเอ้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เวทในห้าสี่สามตอนนี้เคาน์เตอร์เวทมาเคาน์เตอร์เวทมาเคาน์เตอร์เวทเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มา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 กระจูเท้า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 ใครตายกันมาใครตายกันมาใครตายใครตายกันมาใครตายมาคิวบิวคิวบิวคิวบิวดีเกนหน่อยดิดาเมจไม่พอแล้วดีเกนหน่อยเร็วคิวบิวคิวบิวคิวบิว
กูล้างแล้วกูล้าง
ใครมีเกตใครมีเกตลงใครมีเกตลงใครมีเกตลงเลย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 อีลงเลยไม่ต้องรออีลงเลยไม่ต้องรออีลงเลยอีลงเลยอีลงไปอีลงไปอีลงไปอีอีลงมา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 
แล้วมันเหลือตัวเดียว
ลงมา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 พัดมันพัดมันจะหมดพัดมันมัน
มันเหลือตัวเดียว
พัดหมดพัดหมดพัดหมดเร็ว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 ลงลงหน่อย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 ใครมีเกตลงหน่อยลงหน่อยเร็วลงหน่อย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 ไม่ต้องรอฮิวไอสัตว์มึงบุยไปดิเฮียมึงตายมึงฮิวฮิวรอน้ำเฮียอะไรตายมันก็ตายอยู่ดีสัตว์คิวไปดิคิวไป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 คิวบิวคิวบิวคิวบิวจะรีบแล้วเร็วจะรีบเร็วพามันจะหมดพาหมดพาหมดเชลูกอีนะอีนะอีได้ห้าสี่สามลงไปลงเลยมาหมดแล้ว
แล้วแล้ว สวย
ชมเอ้ยชมงาม เหี้ยเพลงนี้แม่งได้ปะ
เอ้ยเก็บของนี่ตัวนี้มีโลคัน
ยอมเถอะพี่
ยอมเหอะไอ้เหี้ยแต่ละตัวที่มา damage อยู่ไหน
ผมแต่ผมปาดโดนหัวแข็ง ไอ้โดนคิริก
ตรงนี้เพียบเลย
ลงมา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 เดินมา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 บุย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 ไปบุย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 ไปจะลุงลุงลุงอีลุงลุงสาวลุงสาวเวทลุงสาวลุงสาวสาวนะสาวสาวในห้าสี่สามสองหนึ่งสาวสาวลงมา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 สวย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 บุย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 ปิดปิดปิดไล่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 ปิดไปไล่ปิดไปจำเด็บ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 สวยเด็บสวยสวยกลางจูนเวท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 ขอจูนเวทขอจูนเวทบุยไปบุยไปบุยไปมันลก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 สวยมากไอ้สัตว์บุยโคตรสวยเลยเฮียบุยไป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 บุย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 ไปบุยไปเด็บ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 เคลุงน็อตน็อตเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อีซอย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 ในห้าสี่สามสองหนึ่งซอยลงมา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 สวยบิ๊กแคปบิ๊กแคปไอ้ควายเดินไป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 
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
บุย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 
มีมี
กลางจูน็อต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 
รับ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 
เด็บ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 บุยไปบุย บุย บุยไปบุยบุยตกน็อตน็อตนะน็อตน็อตในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตลงมาเร็วลงมาบุยไปบุย บุยไป
มันมีแล้วพี่มันมีแล้ว
เต็มเด็บนะเต็มเด็บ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 สวยเด็บสวยเด็บสวยบุยบุยมาบุยมาบุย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 สวยโอ้ยสวยมากสวยมากสวย
อย่าหลุดไปทางเซานะ
บุยไปเอ้ยรีบแล้วเอ้าน้องรีบแล้วอ่ะเก็บของแล้ว
อย่าอย่าหลุดไกลเพื่อนนะมีวันช็อตนะระวัง
ใจ ชมเอ่ย
วิว
ฮะ
เป็น
ปองปอนโลมัน
เฮ้ยทางเวทมีวันช็อตนะระวัง
เซาเวทมีวันช็อต
โหพวกมึงแม่งเอามาเป็นตี้เลย
อ้าว
ช่วยด้วย
มีมีตรงไหนไล่อีกไหมตรงไหนปิงปิง
ตรงนี้กูจะโดนฆ่าอะไรเหี้ย
วะ
แต่พี่กูจะโดนฆ่าอะไรเหี้ยอะไรเขาอยู่
เฮียพี่เก็บได้ด้วยเหรอ
ลง
ลงมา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 สาวมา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 เดินเสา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 เดิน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 บุยบุยดิบุยดิบุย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 ไปบุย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 ไปเคาน์เตอร์เวทเคาน์เตอร์เวทเคาน์เตอร์เวทนะเวทเวทเดินเดินมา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 เวทตรงโชกในห้าสี่สามสองเวทลงมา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 เจฟูซีเจฟูซีบุยบุยไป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 ขึ้นขึ้นโชกมาขึ้นโชกมาพาพาขึ้นโชกไปพาขึ้นโชกไปพาขึ้นโชกพาขึ้นโชกพาขึ้นโชกใครใครลงขึ้นโชกมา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 ที่เหลือบุยไปที่เหลือบุยไปที่เหลือบุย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 อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเต็มเด็บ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 แต่ดีเฟนต้องโชกแต่ดีเฟนแต่ดีเฟนแต่ดีเฟนต้องโชกแต่ดีเฟนต้องโชกเด็บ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 เคาน์เตอร์ต้องโชกในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มาบิ๊กแคบบิ๊กแคบลงมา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 ใครมีเกียร์มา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 ลงมาลงมาลงมาใครมีใครมีเกียร์ลงมาใครมีเกียร์ลงมาใครมีเกียร์ลงมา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 มาเสียเยอะมาเสียเยอะลงลงมาลงดิวดิวไปไปไปกลางจูข้างหลังกลางจูข้างหลังกลางจูข้างหลังนะขึ้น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 หน่อยขึ้นขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยมาขึ้นหน่อยมาขึ้นขึ้น พุทลงชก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 มาลงชกมาเต็มเล็บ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 ลงชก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 มา
มีแล้วไม่มีมีมี
มาเล็บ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 สวยสวยสวยเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์น้องในห้าสี่สามสองหนึ่งน้องต้องผมน้องต้องผมลงมาน้องต้องผมลงมาลงไปพี่แคบพี่แคบลงมาลงมาลงมาคิดดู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 มาคิดดูมาคิดดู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 เดินมาเดิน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 คิดดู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 การการโจการโจการโจซาการโจไซการโจไซใครใครลงมาไซใครลงมาไซใครใครลงมาไซ ติดคอเดินนอนมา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 เต็มเล็บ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 ดกยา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 เล็บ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 ยัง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 เล็บเล็บเล็บยัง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 เก็บห้าสี่สามสองเก็บมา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 เก็บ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 มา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 ใครใครมีเก็บบ้างลูกอีอีนะห้าสี่สามสองเก็บมาเก็บมาเก็บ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 รีบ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 
มันยังไม่รีบมันยังไม่รีบมันยังไม่รีบ
ยัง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 เต็ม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 ระวังเสามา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 ขอเริ่มมันตายขอเริ่มมันตายเดินเสามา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 เดินเสาเสานะเต็ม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 เสาเสาเสาตรงผมเสาผมใจเย็นใจเย็นเสามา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 เดินเสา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 เสาเสาตรงผมในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาเสาลงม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 าลงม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 าลงสวยสวยสวยคิดดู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 เดินเดินเดินมาปิดทีตัวปิดทีสวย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 เดินมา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 เรื่อยเดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อยเดินเดินเดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อยเดินเสามาเสามาขอขอขอจูไซขอจูไซขอจูไซเต็ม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 ลูกน้องลูกน้องนะน้องนะน้องน้องน้องเวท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 ใครมีใครมีเกตลงน้องเวทในห้าสี่สามสองเคาน์เตอร์มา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 เคาน์เตอร์ลงเคาน์เตอร์ลงมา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 เคาน์เตอร์ลงเคาน์เตอร์ลงมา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 คิดวิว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 ปิดทีตัวปิดทีตัวปิดทีตัวขาจะตายเลยเห็นเปล่าเดิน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 มาจูทางไหนพูดได้ดิเดินเดินเดินมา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 จูน็อตจูน็อตการจูน็อตการจูน็อตปิดพาพาน็อตพาพา
ไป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 อยู่อีทไปอยู่อีท
พาอยู่น็อตพามันอยู่น็อตพาอยู่น็อตเต็ม
ใบใบใบไม่มีดิบแล้วใบไม่มีดิบแล้วใบไม่มีดิบแล้ว
คิดดูน็อตคิดดูคิดดูเมเทลุกลุกลุกนะยิดนะยิดนะนะยิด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 เต็ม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 เคาน์เตอร์นะยิดในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มาลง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 มาคิดดูคิดดูเดินเดินทำมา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 เดินเดินมาเดินมาเดินมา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 ทั้งหมดคิดดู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 ไปคิดดูพาตายสวยพาปิดพาสวยมากปิดพาสวยมากยังยังยังเดินมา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 เต็ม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 ยังเกตเลยยังเกตเลยตรงนี้ยังเกตตรงนี้ยังเกตยังเกตมาใครมีเกตลงมาใครมีเกตมาใครใครมีเกตลงมาใครมีใครมีเกตลงมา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 เลยลงมาลงมาใครมีเกตลงมาใครมีเกตลงมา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 ใครมีเกตลงมาเด็บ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 เคาน์เตอร์เลยฮะสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์ลงมาเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ลงมาเคาน์เตอร์ลงมาเคาน์เตอร์ลงมาลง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 มาลงมาลงมาเคาน์เตอร์ลงมาเคาน์เตอร์ลงมาเดี๋ยวซาบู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 เกตซาเลยฮะสี่สามสองหนึ่งเกตซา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 ลงมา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 ปิดปิดทางอีปิดทางอีปิดทางอีปิดปิดทางอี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 ปิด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 เดินมาเดินมาเดินมาเฮ้ยเขาเห็นเขาเริ่มป่ะเห็นเขาเริ่มป่ะลงยูยูทูบไหนดังไหนสัตว์ไอ้เกตยูทูบไหนฮะสี่สามสองหนึ่งเกตยูทูบไม่เกตซูซาซาลงลงซาลงซาลงซามาลงซาลงลงเกตซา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 มาซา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 มามีรีเล็กรีเล็กรีเล็กมารีเล็กมารีเล็กมารีเล็กซามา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  เสามาเสามาเสามาเดินเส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 าเอ็งเกตเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตเสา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 ลงมาลงมาเดินเดินมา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 เต็มเล็บเต็มเล็บเดินเสามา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 เดินเสาเลยเดินเสาเลยเดินเสาเลยเต็มเล็บเต็มเล็บเต็มเล็บกระโดดยาวกระโดดยาวอย่าพุชชกมาอย่าพุชชกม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 าลุกต้องชกลุกต้องชกต้องชกต้องชกนะต้องชกต้องชกเกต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 เกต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 เดินลงไปลงไปลงไปแทงอ่ะแทง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้รีบเยอะตรงนี้รีบเยอะตรงปิงปิง
ขวาขวาแทงคุณหลังนี้
เฮ้ยเรียมเอแปดจุดสามแปดจุดสามตามมาออนปิงออนปิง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 
ปิงเลยปิงเลยเดี๋ยวตาม
ปิงปิงเรื่อยๆเนี่ยผมคุณตะตอมผมเก็บได้ไม่ต้องห่วง
แต่แบงค์แต่แบงค์ไม่อยู่
นะออนปิงออนปิงออนปิงผมจะไม่ทันแล้วเนี่ย
ไอ้พวกนี่ดิ
อยู่ไหน
แซงไปเลยแซงไปเลยคุณเบสแปดจุดสาม
ผมขึ้นมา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 มาละวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาข้างหลังมาอัพมาครับข้างหลังมาอัพมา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 
ปิงไหนตรงไหนไล่อยู่
ถึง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 มาอัพนำหน้าไปมาอัพนำหน้าไปถึงแล้วถึงแล้ว
แทงไงสัตว์
อย่าเดินอย่าเดินไป
เอ้าใครขึ้นข้างบนน่ะ
ขึ้นไปข้างบนไหมอ่ะ
เดี๋ยวเตะเตะกลับเดี๋ยวเตะกลับ
ล้าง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 
จับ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 
เอาปอนลงปอนลง
ใครมีสแนร์สแนร์เลย
เอ็งเกตเลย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 ไม่ต้องห่วงคิวเอ็งเกตเลย
หัวแข็งหัวแข็งหัวแข็งรอหัวแข็งหมดรอแข็งหมด
เอ็งเกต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 สโลสโลสโลสวยอุ้ยสิบเจ็ดเอ็มเนาะเนาะ
ได้ฆ่าด้วยว่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากูทุกวัน
เนี่ยโคตรแรงเลยว่ะ
อย่าหลุดเดียวนะมีแก๊งเกอร์กับวันช็อตเบิ่มเบิ่ม
คุณตอมผมผมเก็บได้คุณตอมชิวชิว
วิววิวสั่งสั่ง regroup แล้วก็เดินพร้อมกันวิว